สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็นพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube สาวาสนา Channel อีกแล้วเน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้สาวาสนาก็เดินทางมาบ้านพี่พ่อแม่พี่น้องเลย กสิมาถามเมืองเอ้ยคนหนึ่งเพิ่นกะ บ่ได้มีครอบครัวเนาะหรือว่า เป็นแม่ฮ้างบ่คือจังใดเนาะเฮาก็สิได้ไปสอบถามนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเอ้ยเพิ่นชื่อแนวใดจักมีลูกจักคนเนาะ เฮาก็สิได้ไปสอบถามนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสาวาสก็บ่เคยมากำลังมาเป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้อัน ผู้ได้เห็นนำกันเลยไปถามพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปถามพร้อมๆกันกับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวาสได้เห็นคลิปต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ กะไปเบิ่งนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องไปสอบถามชื่อเสียงเรียงนามกันเลยเพราะว่าอู้เอื้อยขึ้นชื่อหยังเนาะ
เป็นที่เรียบร้อย
มาฮอดเฮือนเอื้อยขึ้นเนี่ยเนาะกะขึ้นไปเข้าไปสอบถามขึ้นเลย
เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเข้า หาเลยตอนนี้เนาะ
โอ้ยขึ้นได้บ่เฮือนขึ้นได้
มากับทีมงานเราคือกัน
ทีมงานคือ
บ่
สบายดีสาวาสนา
เก่า สบายดีน้องพลอย Channel พ่อโค้งคนหน้าสบายด
สบาย
โดย
ี
โดยสบายดีโดย
สบายดีน้องวาดเนาะน้องพลอย
โอเคมาพร้อม
สบาย
สบาย
ทีมงานคือเก่าสามคนเนาะ
โดย
โดยไป
กะเฮาก็ขึ้นสอบถามเลยปะ
ไปสิเข้าไปหาเพิ่นเนาะโดย
คอยเด้อ
<laughs> เอื้อยขึ้นก็อยู่เทิงเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เบิ่งแน่ เปื้อนนะเปื้อน
นี่เอื้อยขึ้นกะนี่พี่น้องเลย เป็นไรเอื้อยสบายด
โดยีสบายดีเอื้อย
สบายดีสบายดี
โดย
อยู่เฮือนบ่มื้อนี้นะ
อ๋ออยู่มื้อนี้
บ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่
เอามาแล้วไป แต่งัวผูกไว้อยู่บ้านบ่ได้เจ้า
อย่างไร สบายดี
อ๋อ
สบายด
โดยีสบายดี
เจ้าสบายดี
โดยสิขอสอบถามก่อนเนาะ
สบายดีหำน้อย
สบายดีลูก
สบายดีลูก
เอื้อยชื่อหยัง
ลูก
<laughs>
เนาะ
ชายบ่
สบายดีไหมลูก
อ๋อชื่อบ่ชื่อสุมาลี
สุมาลี
แม่นละ
โอ้ โดย
สุ
ซื้อเจ้าบ่ซื้อ
มาลี
สุมาลี
สุมาลี
แม่นชื่อแท้
สุ ซื้อเท่เนาะ
อ๋อ
ชื่อเขาโรงเรียน
สุมาลี
ชื่อหลินชื่ออ๊อด
ออดเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
แม่นอยู่
โดยเอื้อยอายุจักปีละ
สาว
อ๋อปานนี้บ่43 ปี
อายุ 43 ปีเนาะ
โอ้ 43 ปีเนาะพี่น้อง
โดย
ก็ยังรุ่นน้องพออยู่
แต่เฒ่า
รุ่น
เพิ่นก็
แล้ว
น้องพี่น้องไปเพิ่นก็
43 ปีเพิ่นก็ยังแบบดูดีอยู่เนาะเพิ่นก็หุ่นดีว่าพ่อแม่พี่น้อง
43 ปีเนาะโดย 43 ปีก็คือเป็นอย่างไรชีวิตครอบครัว ออดสาวออด
โอ้ชีวิตครอบครัวก็คือนั่นนี่แหละคือเพิ่นเห็นนี่แหละ
โอ้
ทุกข์ยากเนาะ
ทุกข์ยากเนาะ
โอ
โอ้ย
ทุกข์ยากก็เฮือนก็
้
บ่มีนี่แหละนี่เฮือน
อ๋อ
เฮือนกันนั่นเนาะ
น้อยๆ เฮือนเก่าเฮือนแก่
แบบเรื่องความรักเลยค่ะเอื้อยเป็นอะไรแน่เนาะ
เฮือนเก่าเฮือนแก่
แบบเป็นอะไรครอบครัว
ความหัก
เรื่องครอบครัวหั้นนะ
เอ่ยแบบ
ครอบครัวบ่
สามีเอ่ยนะ
อ๋อ ก็ แบบว่าอยู่กันบ่ได้นั่นกันบ่ได้อะไรจังว่าเลิกลากันไป
โอ้เลิกลากันเนาะ
โดย
สู่คนสู่บ่เข้าใจหั้นนะ
โอ
โดย
แบบว่า
โดยโดย้
โดยโดย
สุคนสู่บ่กุ้มกันว่าซั่นซะเนาะบ่
โดย
โอ้
กุ้มกันก็เลยเป็นไปบ่ได้ก็ส่งให้เพิ่นเมื่อ
โดย
โอ้
ส่งแต่ลูก
เพิ่นกะ ตกลูกตกลงมา
แต่ลูกยังน้อยลูกตอนนั้นก็มันก็กำลัง ก็ฮู้จักความนะเนาะ
แต่คนน้อยนี่ยังน้อยเนาะ
แต่ยังอุ้ม ยังเจียอยู่นะ
อืม
ลูก
แต่น้องยัง
ตอนนั้น
เจ้าน่ะมีจักคนลูกเจ้าน่ะ
น้อยติ
เลิกลากันจักปีแล้วเอ่ยได้จักปีแล้ว
ลูกนะมี ประมาณ3 ปี 4 ปีนี่แหละ
โอ
โอ้
เลิกกันไปนะ
โดยโดย้กระโดนหน้าเลยเนาะ
แต่ลูกเจ้าน่ะมีจักคน
มีสองคนผู้ชายเบิดสอง
ผู้ชายเบอร์สองเนาะ
อ๋อ
ผู้หนึ่งที่สาวแดนแดนสวรรค์อันนี้แจ็คกี้อันนี้ฮะ
อ๋อน้องแจ็กกี้
โอ้
ที่สาวแจ็คกี้
ผู้นี้อายุจักปีแล้วเอ่ยผู้นี้
ผู้นี้บ่6 ปีไป
แล้วผู้นั่นได้ซะ
แต่ผู้นั้นบ่16 ปี
16 ปีก็ใหญ่แล้วเนาะกำลังเป็นบ่าว
อ๋อเพิ่นอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้
อ๋อเพิ่น ไป สวรรค์ไปหลินน้ำหมู่ไปนี่นี่แหละ
โอ
อืม
โดยมัน้ก็ไปตามภาษาวัยรุ่นเนาะ
ไปหาหมู่ ไปตามภาษาวัยรุ่นตาม
<laughs> โดยโดย
<laughs> เลย
โดย
บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกเพิ่นกันกะ
เลย
ไปนั่นไปตามภาษาวัยรุ่นตามเด็กน้อย
โอ้โดย อ๋อคือเอื้อยนี่แต่ละ
เลย
อ่า
มื้อก็เฮ็ดหยังแหน่เอ่ย
แต่ละมื้อก็เบิ่งลูกเลี้ยงงัวแล้วบ่ได้เฮ็ดหยัง
โอเลี้ยงงัวนำ
โอ้
งัว
เลี้ยง
ไปเลี้ยง
จักโต
งัว
งัวเนาะงัวเจ้า
นะ
งัวน่ะสอง
เองบ่
งัวสองโต
โอ
มันออ้กลูกแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งยังกำลังสิออกอยู่แต่ควายก็ตัวห้นึ่งแต่ว่าควายของอ้ายเลี้ยงให้
โอ
โดย
เพิ่น
โอ้เลี้ยงให้เพิ่นเนาะ
โดยโดย
เลี้ยงให้ขึ้นเนาะ
เพิ่นฝากไว้ให้เลี้ยงให้เพิ่นบ่ได้อยู่
โดย
โดย
ควายก็คือของอ้ายเนาะเจ้ามีงัวสองโตว
เออสองโต
ปีนี้ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่บ่ปีนี้
บ่ได้เฮ็ดข่อยบ่ได้เฮ็ด3
โอ
ปี้เด้ป้าบ่มีผู้พาเฮ็ด
โอ้ โอ้มีผู้
อ๋อคือนาเอื้อย
โดย
พาเฮ็ด
ก็มีบ่
มีอยู่แต่ว่าพูนอยู่ทางน่านเขาอันลุงช่วยพุ่นเด้
โอ้ขาดคน โดย
โดย
อ๋อแต่ว่าบ่มีผู้พาเฮ็ดเลยบ่ได้เฮ็ด
โดยโดย
ไปเดี๋ยวนี้ก็ปล่อยให้คนเฮ็ดบ่
ปล่อยให้เขาเจ้าเฮ็ดเอาข้าวนำเพิ่นปีละ 15 สอบ
อืม โอ
ก็
เพิ่
้
อ๋อ
พอกินอยู่บ่
นเอาให้ปันให้กิน
กุ้มกินบ่15
กุ้มกินบ่
กะ คันอยู่ดีมีแฮงบ่ได้อันนั้นก็กุ้มอยู่คันว่าบ่ได้ขายคันว่าบ่ขาดบ่เคินนั่นนะ
โอ้ โดยโดย แม่นอยู่
โดย
ถ้าว่าขาดเคินก็เฮาก็เอาไป
ไปเหยาะหยอดเนาะ
หยอดก็ คือว่าแล้ว
อืม
ก็บ่กุ้มเนาะ
ก็บ่กุ้มเนาะ
แม่นอยู่
โดย
โดย
แต่ปีนี้ก็กุ้มอยู่
โดย
อืม
โดย
บ่ได้หยอดหลายหยอดแต่สอง
กะคนกะล่างคนก็กินกันซำนี้เนาะเอื้อยเนาะก็ได้โดนอยู่เนาะ
แม่นสอง
ก็คุ้มอยู่เนาะ
แม่ลูกแม่
สองคนแม่
สองลูกพอ
กินกันสอง
ลูกเนาะ
คนใหญ่ขึ้นก็ไปเนาะไปอยู่กับ
เอาคนใหญ่ก็ไปบ่ได้อยู่กินก็คัน
เล่นน้ำหมูน้ำหยังไว้
พ่อแม่ได้ซะ
พ่อแม่บอกโอ้ยเพิ่นจากไปแล้วได้เ
โอ
โอ้จากไปแล้ว
พิ่นจาก
้
ไปแล้วพ่อจากไปก่อนแม่จากนำหลัง
โอ้ โอ้
โดย
แสดงความเสียใจนำเด้อ
แต่เจ้าขอบใจ
โดย
โดย
ขอบใจหลายๆ
โดยทางพ่อแม่เพิ่นก็ จากไปเพื่อนพี่น้องกันเนาะ
ก็อยู่กับลูกน้อยสองคนนี่แหละก็
ก็อยู่กับลูกเนาะก็คือทาง
โดย เพื่อนหลังนี่ก็เพื่อนอยู่แต่ก็พอกับแม่ตะกี้เพิ่น
ผัวกับบ่มีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เจ้า แม่นละอยู่กับพ่อกับแม่เ
โดย
โอ้
พื่อนมูล
อื ม โดย
โดย
โดยโดย
มีพี่น้องจักคนในเจ้าเนาะ
อ๋อพี่น้องบอกมีน้องสาวคนหนึ่งน้องสาวนั้นอยู่เวียงจันทน์ได้เฮือนเพิ่นกำลังสร้างแล้ว
โอ
แล้วก็มีอ้ายอยู่อ้ายผู้หนึ่งก็อยู่บ้านโคก
โดย้ โดย
สองคนอยู่บ้านโคกไอ้น้อยกับไอ้จัน ผู้เดียวไหมอยู่บ้านโคกผู้เดียวแล้วก็
โอ
โดย
อยู่บ้านห้วยยางสอง
้
โดยก็หลาย
โดยโดยโดย
แล้ว
คนอยู่เนาะพี่
มีพี่
ก็อยู่
น้องเจ้าก็
น้องหลายเนาะ
ไทยผู้หนึงผู้ที่อัน
โดย
คอยอยู่เฮือนในเพิ่นนั่นแหละ
โอ
โดย
มีอ้ายอยู่สี่คน
้ โดยโดย ตอนนี้ก็เฮือนเจ้าก็
มีเอื้อยคนหนึง
ยังบ่มีเฮือนนะเจ้านี่เนาะ
แม่นข่อยยังบ่มีทุกข์ยากคือกันเพิ่นเห็นนี่แหละ
เออ แม่นอยู่เฮือน
โดยเฮือนกระดังนี่แหละเนาะ
ยังอยู่
ซ่านเนาะ
ยังอยู่เฮือนเก่าเฮือนแก่เฮือนมูลเฮือนมั่งน้ำพ่อน้ำแม่
อืม อยู่เฮือน ยังอยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่แต่กี้เนาะ
โอ้โดย
แม่น
โดย
แต่พ่อแม่จากไปเบิดแล้ว ตอนนี้ก็อยู่กับลูกสองคน
แบบว่าอันพ่อของเด็กน้อยนี่ชื่อนี่มาเพิ่นติดต่อมาอยู่บ่
โดย แต่เพิ่นแต่ตอน ดนๆแต่กี้เพิ่นแต่เพิ่นยังทันได้เอาเมียเพิ่นก็โทรอยู่แต่ว่าข้อยบ่ได้โทรเพิ่นโทรมาถามข่าวลูกเพิ่นลูกเพิ่นเป็นจังใดจังใดเพิ่นก็โทรอยู่โทรนำเขาเจ้า
โอ้โดยโดย
โทรเพชรเขาเจ้าหั้นแหล้วเพิ่นเอาเพชรคนแถวใกล้ๆรอบข้างแถวเพิ่นผู้ลืงนั่นแหละเพิ่น
โอ
โดย
เอาเพิ่นโทร้มา มื้อวานมื้อชื่นนี่เพิ่นก็โทรถามข่าวนำเขาเจ้าว่าเป็นจังใด
โดย
แหน่บักหำเนี่ยสิเอาผัวใหม่แล้วบ่เพิ่นน่ะว่าบ่นะบ่ได้มีผู้ใดดอก
<laughs>
คือทางเพิ่นก็
อยู่
เลย
มีครอบครัวใหม่แล้วบ่เอ่ย
เพิ่นบ่เพิ่นมีแล้วเพิ่นมีลูกผู้หนึงเพิ่น
โอ้
โดย
จากกับกันเอื้อยไปนอกกันจากกันห่างกันไปกับเพิ่นก็มี
โอ้ เจ้าเจ้า
คนหนึงลูกผู้ชายคือกันนี่แหละ
โดย โดย
โอ้ย
โดยโดย
ได้ผู้หนึงเพิ่นก็
โดย แต่เพิ่นก็อยู่บ้านใดเพิ่น
เพิ่น ก็บ่รู้อยู่เชียงขวางบ่รู้อยู่เวียงจันทน์
โอ้
อ๋อบ่แม่นคน
อยู่ไกลเนาะ
แขวงเดียวกันบ่สามีเอ่ย
บ่
เพิ่นจากไปเจ้าก็คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
คนละแขวง
โอ้ก็คิดแหล้วเนาะบ่ได้ฮ้ายบ่ได้นั่นหยังกันทอแต่บ่เข้าใจกันซื่อๆก็เลิก
เออ โอ้ โดยโดย
โดย
กันไปบ่ได้
ก็คิดฮอดอยู่เนาะ
บ่ได้ว่าหยังกันแหละ
แต่หากตอนนี้ก็คือสิไข้ในได้เฮาอยู่หึงเลยเนาะ
ก็พอทำใจได้อยู่
แรกๆก็ให้ห้องแน่เนาะ
โอ้กินบ่ได้นอนบ่เป็น
โอ้
<laughs> นอน
<laughs>
แต่คิดหลายแล้วเนาะ
ข้างนี้นอนกับลูกข้างนี้นอนกับลูกแม่นอนกลางว่างมาพี่ก็ว่ายหน้ามาพี่ก็ให้ว่ายมาพี่ก็ให้นะ
เออ โดยโดยก็ คือว่าแล้วมันขาด
จากแนวสิว่านะ
ตอนขาดใหม่ๆเนาะว่าง่ายๆเนาะ
ขาด ขาดคน แบบพา
พาเฮ็ดพาสร้างเนาะแม่นอยู่
คิด พาคิดพาสร้างพาอยู่พา
อยู่น้ำกันมาหลายปีก็มีลูกน้ำกันเนาะ
ขาดเสาหลักเนาะขาดความอบอุ่นของคนเจ้าว่าอยู่ดอกแม่นอยู่
ขาดความอบอุ่นคือว่าล่ะ
อื
คนเฮาก็ขาดตัวนี้กันเนาะ
ม โดย
โดย
คือ
โดยโดย
เลย
ว่า
คือเดี๋ยวนี้หัวใจเอื้อยก็ยังว่างอยู่บ่
แต่ตอนนี้ก็ <laughs> ยังว่า
ว่าง ว่างเนาะ
<laughs> ยังว่าง
โดยโดย
โดยก็ยังว่างอยู่เนาะ
แต่ว่าเขาก็สิถามเอื้อยเขาเรื่องขึ้นเนาะว่าขึ้นนั้นเอื้อยสิพร้อมเปิดใจบ่
แม่น
ตอนนี้
เปิดอยู่บ่สาว
ก็อยากเปิดอยู่เนาะถ้าเป็นไปได้ก็อยากไป
อยากเปิดอยู่ อื
ถ้าเป็นไปได้ก็เปิดเนาะ
เปิดอยู่เนาะคันอายุที่รับ
ถ้าเป็นไป
เปิด
ได้เด้เอื้อยอายุ
ได้เนาะ
ฮะ
มักอายุแต่ส่ำใด รับอายุเพิ่นได้หั้นนะ
อายุบ่สมมุติว่าเนาะ
โดย
บ่มักเด็กน้อยเด้มักคนประมาณส่ำกันแบบว่าสร้าง้ซายังได้จัก
โอ้ โอ
อ๋อส่ำกันขึ้นไปเนาะ
2-3 ปีนะว่าซั่นซะเนาะยังเฮ็
โดย
หรือว่าได้
โดย
ดเวียก
เลยขึ้นก็ได้เนาะ
โดย40ขึ้นไปบ่เอ่ย
แต่ 45ฮอด50ประมาณนี้ก็พอเปิดได้อยู่เนาะ
พอสร้างเนาะ
เออแม่น
พอ
โอ้โดย
รับไว้อยู่
อยู่แม่น
โดยโดย
กัน
โดย
โดยโดย
กว่านั้นก็คือว่าละยอม
กระเถ่าแหล้วเนาะก็มาสร้างหยังก็บ่ได้ได้เนาะ
เฮาก็อยากได้ก็อยากได้ก็พาเฮ็ดพาสร้างพาอยู่พา นี่แหละพาอยู่พากินพาเฮ็ดนี่แหละ
โอ้โดย
โดย
โดย
คันเป็นประเทศเด้อเอ่ยคุยได้เบิดบ่เด้อสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศแบบประเทศนี่คุยได้เบิดทุกประเทศบ่
คือได้ <laughs> หากบ่เป็นภาษาเนาะ
สมมติว่า สมมติว่าใจนิ่นๆเอื้อยมักว่าพังไทยหรือพังลาวหรือว่าต่างประเทศใจเอื้อยตอนนี้นะ
<laughs> ว่า ก็แต่ใจใช่เนาะอยู่อยาก
ใจมากนะ
ผังโตที่มัน พอหันใจหมอนแน่แหละ
เออ <laughs> ฟังได้เด้เนาะหันใจหม้อนี่ฟัง
<laughs> เนาะ
ทางใด
ได้เด้
ทั้งพัง
เด้หนุ่มๆก็รุ่นได้นี่
ทั้งพัง
โดย
ใกล้ๆพุ่นแน่เลยทาง
โอ
โอ้
้
ทางใดก็ได้
โดย
สงสัยสหรัฐอเมริกาแน่
คะแนนว่าเฮาร่มมันถือกันเนาะเริ่มมันเข้าใจกันเนาะ
เข้าใจกัน
โดย
โดย
ถูกใจกัน
คันคือเป็นฝั่งไทยนี่ก็คันเพิ่นแบบมักเฮาแท้เพิ่นก็ต้องมาหาเฮาเอื้อยเอ้ย
แม่นเนาะ
เพิ่นหากสิมาหาเฮาได้เนาะ
คันว่ามัก
สมมติว่าขึ้นมาหาก็ยินดีต้อนรับขึ้นอยู่บ่ขึ้นมาเล่นมาหยังนำนี่
จะยินดีต้อนรับอยู่สมมุตินะ
อืมโดยโดย
มาก็รับได้เนาะ
คันเพิ่นว่าบ่ ติเนาะคือเห็นนี่แหละขี้ร้ายบ่นั่นคือเพิ่น
โดย ก็มีลูกมีเต้านี่แหล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แม่มีลูกสองเนาะ
มีครอบครัว
เออเพิ่นก็เป็นแม่
สาวแม่ห้าง
แล้วเ
ฮ้าง
ลูก
คยมี
ลูกสอง
สอง
ครอบครัวแล้ว
เนาะ
อันนี้เพิ่นก็ยังบ่มีผู้เพิ่งพาอาศัยภายได้เนาะ
โดย
โดยยัง
แม่น
ลูกเพิ่นก็ยังน้อยเนาะ
บ่มีผู้มาสู่
ลูกก็
โดย
ยังบ่มีผู้มาสร้างมาสานำกันเนาะ
ยังน้อยยัง
แม่น
เอื้อยเนาะ
แม่น
ก็อยากมีอยู่เนาะเจ้าก็เนาะ อยากมีอยู่อืม
อยากมีอยู่ ใจก็อยากมี
โดย
<laughs> ถ้ามีคนมาจีบจริงใจเนาะ
<laughs> แต่บ่มีก็อยู่ไปแบบนี้นะ
ตั้งแต่เลิก
เอาเถอะ
อยู่ไป
กันมานี่เคยมีหนุ่มๆที่ใดมาพัวพันแม่บ่มีบ่
บ่
บ่มีเนาะ
มีบ่ได้สนอยู่กับลูกกับเต้า
โดยโดยโดย
โอ้
โดย
โดยโดย
กลางคืนก็นอนประมาณนี้
แม่น
เนี่ยว่าเขาโทรมาทางเพจทางไลน์อะไรประมาณนี้
บ่ได้สนหยังเลยนะแต่อันนั้นมายังบ่มีกระจิตกระใจแบบนั้น
อืม โอ้ โอ
อยู่ไปกับลูกวันๆไปแบบนี้แหละ
้
อ๋อโดย
โดยโดย
โดย
แต่คันเดี๋ยวนี้นะพร้อมหรือว่าเอ่ย
โดย
แต่เดี๋ยว
อันนี้พร้อมเนาะ
ถ้าล่มก็ล่มได้ก็พอล่มได้เนาะ
ก็ล่ม
ล้มไปแล้ว
ก็ล่มไปเรื่อยๆเลยเนาะเอ้ย
ถึกใจก็เอาเนาะ
ล้มไปเรื่อยๆเพิ่นแต่
คือแบบคุยางมันก็ต้อง
แต่เอาก็ต้อง
ล่มไปก่อนจังสิมีคำว่าความรักเกิดขึ้นเนาะ
เจ้า
แม่น
เจ้าชื่อหยังอย่าลืม
เอาชื่อเล่นบ่หรือ
สมมติว่ามักผู้บ่าวก็เอาแต่คนโสด้ได้เนาะ
โอ แม่น
คนมีครอบครัวเขาก็บ่
อ๋อ
เอาเนาะ
เอาได้เนาะสาวเนาะ
ยอมได้เนาะเอ้ย
บ่ โสดก็พอห้างพอหยังก็แบบว่าบ่มีลูกติดเพราะว่าข้อยมีลูกติดหั้นนะสมมุติ
อืม โอ
โดย
้
ว่าคัน
โดยโดย
โดย
ว่ามันเป็นไปได้คันว่านั่นนะเฮาก็อยาก
อ๋อโดย
อืมพอจะมีลูก
คันคือพอห้างพอหยัง
สมมติ
แล้วเนาะ
นี่ก็รับได้เนาะ
สมมติว่าพอห้างลูกขึ้นใหญ่ได้เอื้อยลูกขึ้นใหญ่แบบ
อ๋อ อ๋อ
ลูกผู้ใหญ่
นี้ขึ้นพ่อมาสู่เอื้อยแบบนี้นะ
ก็พอได้อยู่เนาะ
อ๋อ
ก็บ่ปานใดแบบว่า ห่างสดแบบบ่มีลูกบ่มีลูกติดจักดีนี่นะแบบนั่นแบบนั้นอยากได้อยู่แบบว่า
โอ้ แบบความคิดเอื้อยนี่แบบย้านแบบเพิ่นแบบมีลูกของเพิ่นย้านเพิ่นบ่ฮักลูกเฮาบ่
แบบบ่ บ่ฮักลูกเฮาแบบว่ามันลูกเพิ่นลูกโตแบบ มันยากหั้นนะ
อืม
โอ
ถ้าว่า
โดยโดยโดย
้โดย
เนาะ
เลย
โดย
เจ้า
ถ้าว่าเป็นไปได้หั้นนะ
อืม
เลย
จากแบบมัน อ่าง
จะเอาแบบเปรี้ยวๆโตเปรี้ยวเนาะว่าง่ายๆซะ
ว่างๆ เปรี้ยวๆ
โดย
โดย
มาแต่โต
แบบเป็นพ่อห้างแบบบ่มีลูกติดสิบ่เอ่ย
มา
โดย
โอ้
แบบ
เลย
โดยโดย
บ่มีลูกติดบ่มีหยัง
บ่ได้มีลูกติดมาลูกหาเขาถิ่มไว้นะเมียเขาจะได้ลูก
เพราะว่าเฮามีลูกติดแล้วเด้เฮามีลูกติดเด้เฮามีแล้วอันนะ
โดยโดย โดย
เลย
โดย
แล้วก็สิมาสร้างเอาใหม่อีก
มาสร้างเอาใหม่ก็ว่าไปอย่างหนึ่งเนาะ
<laughs>
เลย
โดยโดยโดย
โดย
ขอแต่แบบนั้นหั้นนะ
แล้วก็โทรศัพท์เจ้าก็ได้ใช้มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ สมมติเราผู้บ่าวอยากมาร่มเอื้อยนี่
<laughs> ก็บ่มีเนาะ มีก็มีตั้งโต๊ะนะ <laughs> ของผู้งานนะ
เพิ่น
มีตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะก็ได้อยู่
มีแต่เบอร์โทรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มีแต่เบอร์โทรหั่น
เกิดบ่มีเพจมีไลน์บ่มีโทรศัพท์เล่นเพจเล่นไลน์ไล่ก็
โดย
โอ้ลิ้นก็บ่เป็น
มีแต่เบอร์
อืมก็บ่เป็นเนาะ
เล่นบ่เป็นก็เลยอันใช้แต่เบอร์โทรเอาเนาะ
ลิ้นบ่เป็นโอ้ยยอมเลยในโทรศัพท์
โอ้แสดงตอนนี้ว่าแสดงว่าเปิดใจเนาะเปิดใจหาคู่ฮักเนาะตอนนี้เนาะ
เปิดใจ เปิดใจหาคนคุยหรือว่า
โดย
หาคนคุย
อันหาคนมาสร้างมาสาแหละเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นหาคู่
เจ้า
ที่เข้าใจกันเนาะ
โดย
ว่าง่ายๆตอนนี้ไง
ก็ขอคนจริงใจเนาะเอ่ยเนาะ
ทางน้อง ทางสาวอ๊อดเพิ่นก็เปิดอกเปิดใจแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะสาวอ๊อดเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่า มื้อนี้ก็หาคนจริงใจ
เพิ่นก็สิเป็นคนอารมณ์ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
หาคนฮักแท้เนาะ แม่นทางสาวอ๊อดเพิ่นก็คนอารมณ์ดี
<laughs>
โดย
เพราะว่ามื้อนี้เราบ่ได้ไปดิ้งงัวนี่ปกติเราก็ไปดิ้งงัวเนาะ
โอ้ บ่ผูกไว้อยู่
โดย
ผูกไว้บ่มื้อนี้ฮะ
ตามบ้านแม่นเพราะว่
โอ้
อ๋อ
โดยโดยโดย
ามันพอได้หญ้าก็ผูกไว้แล้วเขาไปผูกเฮือนเขาเจ้าแล้วก็เอามาเฮือน
โดย อื
เอาน้ำเอา
อ๋อ
โดย
ในกิน
โดยโดย
โดยโดย
บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าให้มัน
เอ้ยสมมุติว่าผู้ว่าพังไทยอันมักเอ้ยอยากเอาเอ้ยไปอยู่นำหรือว่าพร้อมจะดูแลครอบครัวเอ้ยเบิดทุกอย่างเลยเอาอยากเอาไปอยู่นำมันนี่เอ้ยสิไปบ่เอ้ยสิยอมบ่
บ่
บ่ยอม
ไปป้า
ไป ป้าบ่ได้บ่ป้าบ้านป้าเฮือนบ่ได้เนาะ
ป้าแม่นป้าครอบครัวป้า อันนั้นอันนี้เนาะเฮาเบิดมีงัวมีนั่นจะไผสิเบิ่ง
โดย อืมขายแล้ว
อ๋อ
สินะ
งัวกะ
มัน
ขายไปแล้วเอ็ดไปซั่ง
ขายไปมันบ่เป็นไป <laughs> บ่เป็นไปได้เด้ชนะ
เอ้า ไปเทื่อเขา
ปล่อยมา
ฮักจริงมันแบบมี
ค่ะ
ฮักจริงเนาะ
ฮัก แม่มันก็ต้องคุยเข้าใจกันเบิดแล
บ่ได้เลย้ว่าบ่ไปบ่ไป
วเนาะ
พอไปบัดอันเจอฮักจริงเด้
บางเทื่อมาถูกอกถูกใจกันเราจะไปแล้วเอื้อย
ไปอาลาดก็มีเด้อเนาะ
โดย
โอ้ยอมแหละไปบ่ได้ยอม
ไปมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ท่องร่วมกันไปก่อนนะนะ
อนาคตเฮาข้างหน้ามันก็คือนี่แล้วอ้ายก็วางให้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ให้
โอ้
โดย
โดย
อืมโดย
เอาไปเพิ่นป้าบ้านเมือง เฮ็ดน้ำเพิ่น
ลูกก็เข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
ลูกก็เข้าโรงเรียน
กินข้าวเที่ยงนะบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินแล้วติ
กินกับหยังเด้เนาะ
โอ้บ่มีแนวกินแกงหมกปวก
บ่มีให้กิน โอ้แกงบวบใส่หยังใส่หัวใจไก่
เก่งบ่
<laughs> แกงละล่ามื้อนี้บ่มีหยัง
โอ้มาจะว่า
กบก็บ่มีเขาเจ้าบ่ได้มาขาย
แกงหัวใจไก่ใส่น้ำ
บ่มีคนหาเนาะ
อ่า
ก็เลยได้กินแกงแต่มาบวบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่าเขามีแต่ซื้อกับซื้อบ่ได้หา
ซื้อกับของกับแพงคุมื้อนี้เนาะเอื้อย
แม่นแพง
แม่นมีแต่ของเพลงนะครับ
แพงกะ มันบ่มีคนขาย
สมมติว่า เบอร์โทรเอ้ยสิแจกเด้อหรือว่าสิแจกหลังไมค์หรือว่าสิให้แบบใด
เจ
ว่าสิให้อัน
มีอยู่แล้วเบอร์โทรเจ้าก็มีอยู่เนาะ
ว่าสิให้อันหรือว่าสิให้สื่อสารกับช่องเฮาก่อนบ่
ก็มีอยู่เนาะ คือว่าให้ผ่านทั้งช่องเฮาบ่คือเอื้อยสิแจกเลย
ให้ผ่านช่องเฮาก่อนบ่คือสิแจกเลยบ่
อ๋อ
คิดบ่ออก
เดี๋ยวค่อยให้ก็ได้เนาะ
ก็คิดยากแน่แหละเนาะเดี๋ยวก็ค่อยให้ก็ได้ซะเนาะเอื้อยเนาะ
โดยถ้าเรายังบ่พร้อมเนาะ
ก็คือสิคิดยากแน่แหละเนาะก็แบบโอ้
แม่นถ้ายังบ่พร้อมครับพี่น้องเอ้ย
เอาเบอร์แจกไปนี่โทรมานำๆจักมีลูกมีเมียเนาะเอื้อยเนาะ
อืม
ก็โดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ก็โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นก็ฮู้เรื่องไอ้เนาะ FC เนาะก็คือสิเข้าใจได้เอื้อยเพิ่นก็เปิดใจ
แม่น
FC เอ้ยแต่ว่าหากเพิ่นบ่มีเพจเด้อเพิ่นมีแต่เบอร์เนาะ
แม่นมีแต่เบอร์โทร
ถ้าอยากสื่อสารเพิ่นก็สิแจกหลังไมค์ให้พวกช่อง YouTube ของพวก ทีมงานเฮาเนาะก็
โดย
โดยผ่านทางช่องเฮาก่อนเนาะ
อยากไล่ก็โทรมาผ่านช่องเฮาก่อนก็ได้เนาะ
โดย
จะได้แจกให้เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่พร้อมแจกตอนนี้เนาะ
โดย
ยังบ่อยากแจกโดยตรงเนาะ
แม่น
โดยก็เพิ่นเปิดใจแหละพ่อแม่พี่
โดย
ก็สิได้รับลาเอ้ยเพิ่นแหละเนาะบัดนี้เนาะ
น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็จะเอาแต่อายุอัน
40
40ปลายขึ้นไปหาฮอด50พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้า
แม่น
พอได้มาสร้างมาสานำกันเนาะ
ผู้ใดสิมาลมขึ้นเนาะ
โดย
เฮาก็ได้ลมกับโอ้ลมกับเอื้อยขึ้นนะเพราะก็ฮู้เรื่องไงเนาะ FC เนาะเฮาก็สิได้ร่ำลาเอื้อยขึ้นให้เอื้อยขึ้น ไปส่งลูกขึ้นไปโรงเรียนเนาะเพราะว่าเอื้อยขึ้นลูกขึ้นก็สิไปโรงเรียนแหละ
โดย
โดยสิได้รับลาเอ้ยเพิ่นเนาะ
ก็สิร่ำลาเอื้อยขึ้นเนาะเฮาก็สิมีน้ำจิตน้ำใจให้พ่อให้ลูกขึ้นได้เงินไปโรงเรียนนิดๆหน่อยๆเนาะเอื้อยเนาะอะ
โดยเอื้อย
ให้ลูกซื้ออันขนมเนาะไปโรงเรียน
โดย
ของพ่อน้องพ่อหน้านำเนาะโดย
ใจเด้อ
โดย
โดย
ขอบใจคือ
ขอบใจ
สบายดีเอื้อย
กันเนาะ
หลายๆจ้าสบาย
สบายด
โดยเฮาก็สิได้
ดีสบาย
ี
ร่ำลาเพิ่นเนาะ
ดี
สบายดีลูกสบายดีละ
โดย
สบาย
สบายด
สบายดีลูกล่ะ
ดีลูก
ี
โดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้ลงกับเอื้อยขึ้นกะฮู้เรื่องแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอื้อยขึ้นก็เปิดใจ100%พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอื้อยขึ้นกะเป็นแม่ฮ้างลูกสองอายุขึ้นกะ42 ปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เอื้อยขึ้นกะ อยากมีครอบครัวอยากมีคนมาสั่งมาแปลงหรือว่าอยากหา คู่ฮักคู่ล้มหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะ ขึ้นกะเปิดใจ ให้ หนุ่มๆมาคุยได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็จองได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แต่ขึ้นก็มีแต่เบอร์โทรโทรศัพท์เด่นเพจเด่นได้ขึ้นก็เด่นบ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ คู่เรื่องกันนะเนาะสามารถก็ จะได้เดินทางเมื่อบ้านต่อก็ ถ้าสามารถพิดเบ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็เป็นกำลังใจให้สาวาสมาโดยตลอดขอบใจ FC ที่เป็นกำลังใจมาให้สาวาสโดยตลอดเนาะ ให้ FC สาวาสอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะ ก็อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเนาะ ก็สามารถก็จะได้ร่ำลาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี